หิมะตกลงมาอีกแล้ว โอ้ หนาวมากเลยวันนี้ สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะมาเรียนทำขนมนะ ก็คือเดินมาที่โรงเรียนทำขนม หนาวมาก ตอนนี้ 0 องศา โอ้ my god
Hi Merry Christmas <laughs> Merry Christmas นะทุกคน ก็วันนี้เรามาร้านจิหรือว่า อาหารกลางวันนั่นเองกันที่ร้านนี้ ชื่อว่าร้าน Frank's Dinner and Dining ก็คือร้านนี้จะมีอาหารที่เป็นเซตเนาะส่วนมากจะเป็นอาหารอิตาลี ก็อร่อยดีนะ เป็นเซตๆเลย แล้วก็มีเมนูให้เลือกหลากหลาย วันนี้มาพร้อมกับหิมะตกพอดีเลย 雪降ってきました และนี่ก็คือเมนูอาหารกลางวันของเราก็คือจะเป็นเซตตัวแรกเนาะจะเป็นออเดิร์ฟกินก่อนเมนูหลัก ส่วนร้านถัดไปก็จะเป็นเมนูหลักคือสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศปู ส่วนอันนี้จะเป็นชุดปลาย่างเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆเป็นไงน่ากินไหม และของอย่างสุดท้ายปิดเซตนั่นก็คือเป็นชิฟฟ่อน คือร้านเนี้ยจะดังในเรื่องของชิฟฟ่อนนะ ก็คือเนื้อนิ่มมากเลย ก็จะให้เราเลือกชิฟฟ่อนรสชาติใดรสชาติหนึ่งก็ได้มาหนึ่งอย่าง แล้วก็มีเครื่องดื่มให้เราสามารถเลือกได้ด้วย และนี่ก็จะเป็น1เซตในมื้อกลางวันของเรา
キムチ盛り合わせでございます。塩ハラミでございます。と鶏軟骨でございます。失礼いたします。
แล้วก็วันนี้มื้อค่ำของวันคริสต์มาสเราก็มากินยากินิคุหรือเนื้อย่างนั่นเองที่ร้านนี้นะเหมือน ประมาณว่าแบบเป็นเนื้อย่างสไตล์เกาหลีเขาบอกว่ามีคนเกาหลีเป็นคนทำด้วยเป็นเชฟอยู่ที่นี่ เรานะไม่กินเนื้อก็คือจะสั่งแต่หมูแล้วก็หมู ส่วนอันนี้ก็คือรวม เขาเรียกว่านะกิวตัน อันนี้เป็นลิ้นวัว เขาเรียกว่ากิวกิวกิวก็คือเนื้อวัวนั่นเอง แล้วก็อันนี้เป็นกิมจิมากินกับเนื้อย่าง แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มของทางร้านนี้มี2แบบด้วยกัน น่าอร่อยใช่ไหมไปกินกันเลย แล้วตอนนี้เราก็ได้สั่งหอยโอทาเทะ ย่างเนยมานะ ก็คือว่าหอยโฮทาเทะเนี้ยจะต้องเอาไปย่าง แล้วก็จับเวลา 13 นาที ทางร้านให้ที่จับเวลามาด้วย พอ 13 นาทีปุ๊บก็คือเอาหอยขึ้นมากินเลย คือเป๊ะจริงอะไรจริง ไม่ได้นะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ถึงโรงเรียนทำขนมของเราแล้ว เราก็จะเข้ามาทำขนมกัน ไปทำขนมก่อนนะ แล้วเจอกัน บาย ทาดา และนี่ก็คือผลงานของขนมที่เรามาฝึกทำวันนี้ก็คือ shortcake สตรอเบอรี่ ショートケーキอิจิโกะน่ากินใช่ไหมล่ะ และหลังจากที่เรียนทำขนมเสร็จแล้วนะ เราก็ search ดูว่าแถวนั้นมีร้านอะไรบ้าง แล้วก็ไปเจออันนึงคือร้านอาหารเม็กซิกัน แบบแปลกดีอ่ะ ก็เลยลองมาชิมดู ก็คือเชฟเนาะ เอาทาโก้เป็นแผ่นข้าวเกรียบยอดฮิตเลยนะของเม็กซิกันอะมาเสิร์ฟเรียกน้ำย่อยก่อน แล้วก็เครื่องดื่ม คือเราไม่รู้จักอะไรเลย แล้วเจออันนี้เขียนว่าน้ำซินเดอเรลล่า ชื่อเก๋อะ ก็เลยลองสั่งดูถามคนทำอะ เขาบอกว่าเป็นน้ำส้มผสมน้ำสับปะรด คล้ายๆอารมณ์น้ำพันธุ์อะไรแบบเนี้ย ก็เลยลองสั่งมาเพราะชื่อมันเก๋นั่นเอง และนี่ก็คือการกินอาหารเม็กซิกันครั้งแรก เราก็ลองสั่งมาดูก่อนนะ เพราะก็ไม่รู้จักอะไรเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นซีฟู้ดทาโก้เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็น buffalo chicken ก็คือเป็นไก่ย่างทาด้วยซอสเผ็ดสไตล์เม็กซิกันเนาะ เราสั่งเผ็ดระดับ2มาก่อนก็คือ safe ก่อน เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเผ็ดแค่ไหน ก็สั่งลองมาชิมดู แต่อร่อยนะ ชิมแล้วแบบใช้ได้และนี่ก็คือขนมที่ได้จากคนญี่ปุ่นในวันคริสต์มาส โห น่ากินทุกอันเลย คือเป็นขนมแบบรสชาติต่างๆ กินอันไหนก่อนดีเลือกไม่ถูกเลยและวันนี้เราก็ได้มาร้านชื่อดังแห่งหนึ่งของนิกาตะนั่นก็คือร้านอินากายะ ไปกันเลย ร้านนี้ดังในเรื่องของวัปปะเมชิก็คือเซตนี้นี่เองเราก็เลยสั่งมา ก็จะเป็นข้าวใส่ในถาดไม้สนเนาะ ก็จะมีหน้าต่างๆ เราเลือกหน้ารวมมา มีหลายๆอย่างเลย แล้วก็อันนี้เป็นหมูตุ๋นอร่อยมาก อันนี้เป็นนบเปะ แล้วก็อันนี้เป็นซุปมีหอยด้วย แล้วก็มีเสิร์ฟกับน้ำชาร้อนๆ คือแบบรสชาติดั้งเดิมแท้ๆเลยร้านนี้นะ คือคนทำเนี่ยบอกว่าสร้างมาแล้ว 65 ปี เป็นร้านที่เก่าแก่มาก ทุกคนและตอนนี้เราก็กำลังเดินอยู่ ในย่านการค้าที่ชื่อว่าฟุรุมาจิ เป็นย่านการค้าเก่าแก่ของนิกาตะเลยนะ คือสมัยก่อนที่เนี่ยจะมีร้านค้าเยอะมาก เพราะเป็นเมืองท่าที่สำคัญ ของนิกาตะเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ ไม่ค่อยมีร้านเท่าไหร่แล้วนะ เพราะว่า ไม่มีท่าเรือแล้วตรงนี้ก็ย้ายไปเป็นถนนเป็นอะไรกันหมด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในย่านเมืองเก่าของนิกาตะมีอะไรบ้าง รอบโดยทั่วไปนะ ก็ แบบ มีร้านค้าบ้างนะ แล้วก็ปรับเป็นร้าน ขนมร้านเสื้อผ้า อะไรไปตามยุคสมัยเนาะ แล้วก็ยังมีแบบอาหารหรือว่าขนม พื้นเมืองของนิกาตะขายอยู่เนาะ ก็สามารถมาซื้อกันได้ที่นี่ จากนั้นเราก็มากินแพนเค้กนุ่มๆนุ่มมาก ที่ร้านชิอาวาเซะแพนเค้กิชิอาวาเซะแปลว่าความสุขนะแพนเค้กิก็คือแพนเค้กนั่นเอง ร้านแพนเค้กแห่งความสุข คือจะมีเมนูแพนเค้กให้เราเลือกเยอะมาก เราเลยเลือกเป็น แพนเค้กผลไม้ตามฤดูกาลก็จะมีผลไม้ต่างๆ แล้วก็แพนเค้กที่เนี่ยเนื้อนิ่มมากจะคล้ายๆแบบซูเฟ่อะจะเป็นเนื้อแบบนิ่มๆเด้งดึงดึงดึงอะไรเงี้ย คือแบบนิ่มมากละมุนมากเธออร่อยมาก คือที่ญี่ปุ่นนะ คนญี่ปุ่นนะจะทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพราะว่าบ้านเราก็อยู่อาศัยมาทั้งปีแล้วใช่ไหม ก็ทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่เลย เพื่อที่จะต้อนรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในปีใหม่นั่นเอง ส่วนอันนี้นะ อยากจะแนะนำเฉยๆ ก็คือเป็นผ้าถูพื้น ซึ่งมี น้ำยาถูพื้นอยู่ในตัวเป็นกลิ่นกุหลาบอ่อนๆหอมมาก เลิฟมากตัวนี้ วันนี้มีนัดกินข้าวกับเพื่อนคนญี่ปุ่น ร้านนี้โหวตโดยทุกคนนะ ชื่อร้านว่าซัปโปโรซุปคาเรก็คือเป็นคาเรซุปอ่อนๆละมุนละมุนอร่อยมาก ให้ผักให้เนื้อเต็มที่ มาต่อกันที่ร้านเจลลี่คาเฟ่อันนี้คือฟุรุสึซันโดอิจิก็คือเป็น แซนด์วิชผลไม้กำลังฮิตในญี่ปุ่นเลย คือร้านนี้ชื่อร้านว่าเจลลี่คาเฟ่คือเราอยากไปมานานแล้ว แล้วเพื่อนถามว่าอยากไปที่ไหน เราก็บอกเลยว่าร้านนี้ แต่พอดีว่าเราเอารถไปเราก็เลยขับให้เพื่อนคนญี่ปุ่นนั่ง <laughs> ส่วนอันนี้คือเจลลี่พาเฟ่เป็นพาเฟ่สูตรเฉพาะของทางร้าน อันนี้เป็นอันที่เราสั่งมาเองก็คือสามารถเลือกไอศครีมได้3รสอะไรก็ได้แล้วเขาก็ตกแต่งมาให้แบบอลังการงานสร้างมาก ชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บ แล้วก่อนเข้าหอนะเราก็เลยมาหามื้อค่ำกิน ก็ตอนแรกจะกินราเมง แต่ว่าร้านราเมงคนเยอะมาก เราไม่อยากรอนาน <laughs> ก็เลยมาเลือกร้านนี้เป็นร้านอาหารอิตาเลียน อยู่ข้างๆร้านราเมงนั่นแหละ ก็สั่งเป็นข้าวอบชีสแล้วก็สลัดมา ก็อร่อยดีนะ รสกลมกล่อมดี คือวันที่เราไปนะ คนญี่ปุ่นพาไปซื้ออาหาร เพื่อที่จะมาเตรียมเคาน์ดาวน์ในคืนวันสิ้นปี แต่ลมแรงมาก คือเราไม่สามารถที่จะถ่ายอะไรได้เยอะขนาดนั้น หนาวจนแบบหูชา ต้องรีบกลับ และนี่ก็คืออาหารในวันปีใหม่เนาะ ก็มีซูชิที่ไปซื้อมา แล้วก็นี่โอเซจิเรียวริ จะเป็นอาหารที่คนญี่ปุ่นนิยมทานในวันปีใหม่เนาะ ก็จะมีอาหารต่างๆ แล้วแต่แต่ละบ้านเลยว่าอยากจะ สั่งสรรค์เมนูอะไรก็ประมาณนี้
これ温めりゃ寒いんだからね。やめようか。
日本人案内してください。これは何ですか？
これはね、おしるこですよ。食べてくださいよ。美味しい美味しい。ダメですか？
大丈夫ですよ。いいですよ。และนี่ก็คือโมจินะ คือคนญี่ปุ่นเนี่ยนิยมกินโมจิในวันปีใหม่ ก็จะกินโมจิในรูปแบบต่างๆ อันนี้จะเป็นซุปถั่วแดงแล้วก็โมจิ ถั่วแดงด้วยก็กินร้อนๆเลย
もちもち。
ก็คือกินในช่วงหน้าหนาวของปีใหม่ อันนี้โมจินิ่มๆเลย
鑑定団出さなきゃね、これ鑑定団だからね、これ。
โอชิอร่อยมาก และมุมนี้นะก็จะเป็น สิ่งของประดับตกแต่งหรือว่าเครื่องรางต่างๆในปีที่แล้วนะ คนญี่ปุ่นก็จะเอานำมารวมกันที่ศาลเจ้า แล้วคนที่ทำการเผาที่ศาลเจ้าเนี่ยก็จะเผาทิ้ง เพื่อที่เราจะได้ประดับของใหม่ในวันปีใหม่นั่นเอง ซื้อของก็ไปหาราเมงกินก่อน ไปมาทั้งหมด 5 ร้าน บางร้านเต็ม บางร้านปิดช่วงปีใหม่ ก็เลยมาได้ร้านนี้ สั่งมิโซะเผ็ดมาก แต่ก็ไม่เผ็ดนะ อร่อยดีอ่ะ ตอนแรกว่าจะอยู่หอแต่มีธุระมาข้างนอกพอดีก็เลยมากินสปาเกตตี้ซีฟู้ดอร่อยมาก ต้องกลับไปอีกร้านนี้ เอาเสร็จแล้วตบท้ายด้วยของหวานหน่อยนั่นก็คือ โอ้ โห อลังการมาก อันนี้คือพิทาชิโอพาเฟ่ ก็คือช่วงนี้นะถั่วพิทาชิโอนะกำลังฮิตมาก ก็มีเมนูที่เป็นถั่วพิทาชิโอต่างๆเยอะมากเลย ก็เลยลองสั่งพาเฟ่มากิน เฮ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ ดูสิ กลับมาถึงหอหิมะตกอีกแล้ว และวันนี้ก็สิ้นสุดวันหยุดยาวลงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนแรกนะที่ซื้อของมาทำว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำแหละ สรุปก็คือได้ทำวันถัดไป และนี่ก็คือเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เราทำเอง น่ากินไหมล่ะ